ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานสอน ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ รายงานผลการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลโพนาแก้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1 นางผ่องพรรณแสงพรมชารี ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ ประวัติการรับราชการ ปีพ.ศ. 2556 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านดงต้อง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต1 ปีพ.ศ. 2558 ตำแหน่งครูคศ.1 โรงเรียนบ้านดงต้อง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต1 ปีพ.ศ. 2562 ตำแหน่งครูคศ.2 โรงเรียนโพนบกผดุงศาสตร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1 ปีพ.ศ. 2565 ตำแหน่งครูคศ.2 โรงเรียนอนุบาลโพนาแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต1 ข้อมูลด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านนาตงสหราษฎร์อุทิศ จบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนพลพิทยาคม จบระดับปริญญาตรีสาขาภาษาไทย จากสถาบันราชภัฏสกลนคร จบปริญญาโท การบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี องค์ประกอบที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างและหรือการพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีการจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพการเรียนรู้ และทำงานร่วมกัน โดยมีการประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน 1.4 สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการสร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 1.6 ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าปลูกฝังค่านิยม และคุณลักษณะที่ดี เหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ไขปัญหาผู้เรียนได้ เพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงาม และปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตลอดจนการส่งเสริมและเป็นแบบอย่างให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรม เนื่องในวันสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาที่ตนนับถือ องค์ประกอบที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน การจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ให้เป็นปัจจุบันเพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน อาทิเช่น ข้อมูลการตรวจสุขภาพของนักเรียน การจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานธุรการในห้องเรียน แบบปภ.ทะเบียนแสดงผลการเรียน อื่นๆ เป็นต้น 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา
2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน
องค์ประกอบที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ
3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา 3.3 นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน จุดเน้นของโรงเรียนอนุบาลโพนนาแก้ว 1. การเอาใจใส่นักเรียน 1.1 การเอาใจใส่เรื่องการเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ข้าพเจ้าดูแลเอาใจใส่เรื่องการเรียน โดยยืนยันจากผลการสอบโอเน็ตในรายวิชาภาษาไทยของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ และสูงกว่าปีที่ผ่านมา และมีผลงานการนำนักเรียนไปแข่งขันเขียนเรียงความ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่งของศูนย์โพนสามัคคี และได้เหรียญทองรางวัลชมเชย อันดับ 8 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต 1 1.2 การเอาใจใส่เรื่องการดูแลพฤติกรรมของนักเรียน ข้าพเจ้าดูแลเอาใจใส่พฤติกรรมของนักเรียนเป็นอย่างดี 1.3 การเอาใจใส่เรื่องการดูแลรักษาระเบียบวินัยของนักเรียน ข้าพเจ้าได้เอาใจใส่โดยพูดอบรมสั่งสอนนักเรียนทุกครั้งเมื่อมีโอกาส เช่น อบรมหน้าเสาธง อบรมช่วงนั่งสมาธิก่อนเข้าห้องเรียน
2. ความสามัคคีในหมู่คณะ ข้าพเจ้าสามารถปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย ร่วมกับคณะครูและบุคลากรในโรงเรียนได้เป็นอย่างดี 3. ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อนักเรียนและเพื่อนร่วมงาน ข้าพเจ้ามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงานและนักเรียน เช่น การแบ่งปันไฟล์งาน การเข้าสอนแทนเมื่อเพื่อนครูลา การมอบสิ่งของและรางวัลแก่นักเรียนในบางโอกาส 4. สร้างสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ปกครอง ข้าพเจ้ามีความเป็นกัลยาณมิตร พร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษากับผู้ปกครองของนักเรียนทุกคน โดยมีการติดต่อผ่านไลน์กลุ่ม ไลน์ส่วนตัว เบอร์โทรศัพท์ และพบปะพูดคุยเป็นการส่วนตัวในบางโอกาส ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณทุกคำแนะนำ ทุกข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติ และพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณค่ะ